ไหนขอดูหน่อยกิ้งก่าอะไรขายกันตัวละห้าแสน
เฮ้ย
นี่ไงคุณผู้ชมเจ้าตัวนี้เลยเป็นกิ้งก่าสองหัวนะฮะเกิดมาเนี่ยก็เป็นแบบนี้นี่แล้วน้องยังเล็กอยู่เลยคุณแบงค์เจ้าของโพสต์โพสต์ไว้ใน ติ๊กต็อก นะบอกว่าเป็นกิ้งก่าทะเลทรายสายพันธุ์หายาก
เฮ้ย
เป็นสายพันธุ์ bearded dragon ฮะ
แล้วมันไม่ตายด้วยนะเนี่ย
ไม่ตายแข็งแรงมากแล้วที่เห็นอยู่นี้ตัวจิ๋วเดียวอายุสิบวันเท่านั้นสุขภาพน้องแข็งแรงเวลากินถามหน่อยกินยังไงน้องแย่งกันกิน
โอ้โห เด็ก โอ้
มีสองหัวไงครับผู้ชมแล้วทั้งสองหัวใช้งานได้เห็นไหมนี่นี่ไล่ตามงับแมลงตัวหนึ่งงับได้อีกตัวนึงก็จะไปแย่งของเขานี่ฮะแบบจะแยกกันไปคนละทิศละทางแต่จริงๆตัวเขาเป็นตัวเดียวกันแล้วถ้าโตเต็มวัยอายุของเขาอยู่ได้
ค่ะ
แปดถึงสิบ ปีเลยราคาตัวเต็มวัยขายกันในตลาดสัตว์หายากเนี่ยสูงกว่า
ค่ะ
ห้าแสน บาท
อ
โอ้โหืครึ่งล้านนะครับคุณผู้ชมหรือบางคนบอกว่าเอ้ยบางทีถ้าเขาแย่งกันซื้อเนี่ยมันอาจจะสูงไปมากกว่านี้เลยด้วยถือว่าเป็นสัตว์หายากมากแล้วก่อนหน้านี้ประเทศไทยเคยมีรายงานพบอยู่หนึ่งตัวแต่เจ้าของเนี่ยขายให้ชาวต่างชาติไปแล้วชาวเน็ตก็เม้นแซวระวังนะพี่เลี้ยงดีๆเดี๋ยวน้องจะเมาควันธูปกลัวคนเห็นแล้วจะไปจุดธูปขอโชคขอลาภกับน้องไงเอออ่ะพูดถึงเรื่องจุดธูป
ม ค่ะ อืม ค่ะ